มาครับหลามกิน 3-0 ตอนนี้คะแนน 3 เท่ากันน่าจะเป็นทีมปาร์ตี้นรกแล้วครับ
ข่าวคนนี้ก็ชูก้าแล้วค่ะ ชูก้านี่ใครไอว
ขึ้นแท่นมาพร้อมกันนะเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะต้องโดน
ง เป็นคนในวงเกาหลีสักวงปะเหมือนเคยได้ยิน
nerf เหมือนกันครับ
ใช่ปะ
ปาร์ตี้นรกถ้าฟังอยู่นะฮะน่าจะไม่รอดแง่มแง่ไม่ไล่มาครับคิลเลอร์เล่นเป็นอะไรครับแพตตี้เล่นเป็น
ตัวอะไรวะ
The Hag ครับ
อ้าวแล้วเล่นเดอะแฮก
ว้าว
เคเล่นเดอะแฮกว่ะ
ว้าวเอาแล้วครับ เอาละฮะมาเจอกับพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยฟีฟ่าท้าเก่งครับกระโดดได้ครับทันอยู่ครับผมทันอยู่แพตตี้กระโดดตามครับแพตตี้กระโดดตามครับพี่ปุ้ยยังวนอยู่ครับวนยาวๆวนยาวๆตรงนี้นะฮะตัดสินใจครับวางแล้วครับถ้าจะวนที่เดิมเนี่ยไม่รอดแน่วนที่เดิมไม่รอดแน่แล้วไงดักหน้าครับดักหน้าครับผมพี่ปุ้ยอ้อมหลังครับอ้อมหลังครับอ้อมหลังแล้วไงต่อแล้วได้ยินเสียงคนเปิดกล่องใครเปิดกล่องใครเปิดกล่องข้างบนใครเปิดกล่องข้างบนเอาแล้วเอาแล้วได้เก็บพอดีครับมาเจอกับนักลาสครับเอาละฮะนักลาสครับเจอแพตตี้โดนตีไปก่อนหนึ่งทีครับโดนตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วร่วงลงข้างล่างครับนักลาสครับนักลาสครับมีกระโดดแล้วไวนะฮะกระโดดแล้วไวครับวนก่อนครับวนก่อนครับไม้หนึ่งวนครับไม้หนึ่ง
อุ้ยแล้วเจอพี่ปุ้ยว่ะ พี่ปุ้ยจุกเด็ก พี่ปุ้ยจุกเด็ก ตามไม่ทันนะเนี่ย ต้องวางครับใช่ พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยไม่มองหลัง เอา นักละ โยโก โยโกแกโยโก แซบ แซบ โยโก ได้อยู่ โยโกปั่นเลย กูโชว์เองซูเปอร์ไซย่า 2016 กูไปแล้ว
วางเลยแล้วกันครับผมวางเลยแล้ว killer ก็พังไม้ทันทีครับ
โยโก 1,000 1,000
killer พังไม้ทันทีครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โยโก
นักลาสครับ ยาวๆครับยาวๆครับผม
โยโกโยโกโยโกปั่นเลยโยโก
สอง perk นี่คือทีมแข่งอย่างชัดเจนตรงนี้ยังไงรออยู่ครับรออยู่ killer killer ยังมองแสงอยู่มองแสงอยู่กระโดดก่อนแล้วกันครับกระโดดได้แล้วมี sprint ครับวิ่งฉีกมาครับวิ่งฉีกมาแล้วโดนวางยาน่าจะโดนวางยาโดนวางยาโดนวางยาปั๊บ
โยโก เฮ้ยไม่เปว่ะเอาเรื่อง โยโก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โดนตายได้อยู่สวยโยโกแกปั่นเลยแก ปั่นเลยน้องบอสพี่น้อง บอสปั่นเลยพี่จุกเองน้องบอส เฮ้ยตัวนี้มีแท็บ จาน
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ยจะแค่ไปโดนโยโกบอส
เอ้า อดไม่โดนเอง
แท็บ โยโก ได้อยู่โอ้โหกูยูคิงซุปเปอร์ไซย่ากลับมาจุติแล้วโยโก
อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วยังรอดมาได้ว่ะนักลาสครับผมดูก่อนครับดูไฟก่อนดูไฟก่อนดูไฟก่อนแพตตี้วิ่งออกมาจังหวะนี้หาไม่เจอซะแล้วเหรอ
โยโก เฮ้ยหลงเฉย หลงแล้วหลงแล้วหลงแล้วเอากูไม่ลงเอากูไม่ลง
แล้วยังหาอยู่ครับยังหาอยู่นะฮะยังหาอยู่ครับ
กูกลับไปแล้วไปตั้ง 2016 ไอ้โยโกมาแล้ว
กระโดดหน้าต่างจุก สบายจุกแมสเทพ
ได้อยู่
จุกแมสเทพเอาเลยติดน้ำแข็งนิดนึงยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่แล้วรอวาง
แท็บ บอส 1,000 โอ้ยเปไหม 1,000 ได้ 1,000ได้ 1,000
กับ killer บอกแถบแล้วไม่เล่นด้วยแล้วครับไม่เล่นด้วยครับตอนนี้ยังหนึ่งเครื่องนะครับทีมหลามกินครับมาแบบเทพๆว่าไงครับวงนี
แกเล่น killer เออว่ะพี่บอยเล่น killer นี่ว่ะไม่เราคุยข้ามดิสไง
้ killer ตามอยู่ดูไฟดีๆกระโดดหน้าต่างจุกยาวๆจุกยาวๆจุก
พี่บอยฟังอยู่ในดิส พี่บอยฟังอยู่ในดิส ได้อยู่
ยาวๆครับจุก
เช็ดเคเอาว่ะ comeback ว่ะ
ยาวๆรอรถถังก็สบายแล้วกระโดดอีกรอบหนึ่งครับจุกยาวๆครับนักลาจุกยาวๆครับผมยังไงฮะวนออกซ้ายมาเอาหลงครับผมอยู่นี่ครับอยู่นี่ฮะอยู่นี่ครับแพทยังไงออกขวามาเอาไปเรียบร้อยแล้วครับ
เย็ดเค เย็ดเคมีเล่น combo ด้วยเอาเรื่อง เฮ้ย กลับมาว่ะ comeback ว่ะ แค่ comeback ว่ะ
โอ้เป็นตัวที่ผมเบื่อที่สุดแล้วเหมือนกันเมื่อวานก็เล่นแล้วนะ
เช็ดเคกลับมาแล้วว่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมเป็น killer เจอทีมหลามกินมาแล้วนะฮะหายากมากสำหรับตัวคลอเด็ตเพราะมันเนียนเกินนะ เนียนเกินจริงๆแล้วแพทหาไม่เจอแล้วครับ
เจ๊เคกลับมาแล้ววะ
รอดมาได้ครับผมรอดมาได้
กลับมาแล้ววะ
มาครับตรงเครื่องซ่อมว้าวซ่อม3เลยครับเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวตรงนี้จะพังไม่ได้เพราะมีโทเทมตัวอยู่แล้วนะโทเทมตัวเองอยู่แล้วครับผมไม่ต้องพังมันครับเรื่อยๆครับไปไหนต่อครับไล่ครับไล่มาที่พี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยวนครับตรงนี้คิดน้องแพทครับวิ่งกระโด
Player 2016 เอาพังจะ พัง พัง คนหนึ่งผมพักไม่ได้แล้วว่ะผมไม่รู้ว่าใครเล่นยังไงอะ คนหนึ่งผมไม่ได้ดูอะ ไล่กูไล่กูไล่กูกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ดข้ามมาฮะกระโดดข้ามมาครับพี่ปุ้ยโดนก่อนครับพี่ปุ้ยโดนก่อนกระโดดในดีกระโดดในดีด้านหน้ามีไม้พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยด้านหน้าด้านหน้าเอ้าโดนพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยยังไงยังไงพี่ปุ้ยเต็มหลังแน่นอนครับผม
ไอ้เชี่ยพี่ปุ้ยชอบด่า พี่ปุ้ยชอบด่าผมรู้ใช่ป่าวะใครดูชอบพี่ปุ้ยชอบด่า พี่ปุ้ยชอบด่าใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดอะ ใช่ปะพี่ปุ้ยชอบด่า
นี่จริงด้านหน้ามีไม้แล้วก็บ้านเล็กเล่นได้นะฮะ
ใช่ปะใช่ปะ
ยื้อได้อีกสักพักเลยครับแต่ว่าไม่ได้มานะพี่ปุ้ยนี่คือเพิ่งเล่นนะคุณผู้ชมครับ
พี่ เงียบอยู่เหรอเอาเหรอปกติเห็นเวลาผมดูพี่ปุ้ยชอบด่า
เพิ่งเล่นนี่ก็สเต็ปเริ่มแหลกเหมือนกันครับสเต็ปไม่ธรรมดาทีเดียว
เออชอบโวยวายชอบด่าพี่ก็ชอบด่าเลย ชอบด่าเลยแหละเออ
ซ่อมเสร็จอีกหนึ่งเครื่องแล้วครับ
กรีดอยู่เหรอ
ตอนนี้เหลือ2เครื่องนะครับแล้วโอ้โหตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วครับนี่พยายามจะซ่อมกันก่อนครับเดจาวูให้พี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยครับยาวๆครับสบายครับ
โอ้ปั่นโคตรไวเลยวะ
stage แรกเท่านั้นครับ
พี่ปุ้ยเล่นเกมแบบนี้พูดน้อยใช่เหรออ๋อ
stage แรกแล้วซ่อมเสร็จอีกแล้วครับ1เครื่องครับสำหรับนักลาสนั่นเองครับผม ไม่ได้ฮิวอยู่แล้วครับไม่ว่างครับค่อนข้างไกลครับ
แกรีบเล่น OAC เหรอ ผู้หญิงเล่นไม่กล้า
เอายังไงต่อดีครับแพตตี้เดินเช็คได้ยินเสียงแล้วครับ
เฮ้ยใครร้องเอาวะ
ได้ยินเสียงแล้วครับ
เอาวะ
ใช้
เหมือนจะอยู่แถวกูเหมือนจะ อยู่แถวกู
fan art วาดลงไปก่อนแล้วกันตรงนี้วิ่งฉีกออกมาครับเจอนักลาสอีกแล้วนะเนี่ยจะวิ่งตามครับเราซ่อมเสร็จแล้วครับ
เหมือนจะเจอกูเหมือนจะเจอกู อุ้ยปั่นเสร็จแล้วว่ะเช็ดเข้
ซ่อมเสร็จแล้วครับผมนักลาสยังจุกต่อครับจังหวะนี้ยังไงแพทเอาละฮะ
อยู่กู
เอาละฮะเอาละครับไม่รู้จะช่วยพี่ปุ้ยได้ไหมน่าจะพอช่วยได้ครับเพราะนักลาสยังเล่นได้อยู่ครับผม
แหบอยู่กูแหบ กูจุกกูจุก สวยพี่สวย
ยาวๆครับยาวๆครับ
กูจุกเองกูจุกเองโอเคสวยพี่
ยาวๆครับยาวๆต้องวางไม้แบบนี้แล้ววางช้าไปเองครับ
จัดเลยพี่ยาวๆ
น่าจะกะหวังสตันนะฮะแต่ว่าวางช้าไปหน่อยครับผมด้านหลังครับช่วยได้แล้วแห่มาครับแห่มาครับผมช่วยพี่ปุ้ยครับเจอไหมฮะเจอไหมครับเหมือนจะไม่เจอนี่เปิดประตูแล้วครับตัดสินใจครับไปแขวนนักลาสก่อนแล้วกันครับ
อะไรวะน่ายังไม่ได้พากเลยวะ ไม่รู้จะพากอะไรต่อวะ แล้วนี่พี่บอยไม่อยู่ด้วยถ้าเกิดพี่บอยอยู่นะแก
โอ
ช่วยกูด้วยแก
้ จะรอด 3ไหมครับ
ช่วยกูทีแก
จะรอด3ไหมครับ หรือยังไงฮะ
แหบช่วยพี่ทีแหบช่วยพี่ทีแหบ
จะรอด 3หรือเปล่าครับ
บอส
ตรงนี้วางไว้แล้ว3 fan art นะฮะตัดสินใจน่าจะรอด3แล้วครับ
มาช่วยพี่หน่อยบอส บอส
น่าจะปล่อยครับนักลาสให้เหงาเดียวดาย
พี่มีแทงหลังบอส
โอ้เมื่อกี้จังหวะคือผมเดาว่าคือกะว่าจะวางแหละแต่อยากจะ stun นะฮะก็เลยหันมา
พี่มีแทงหลังบอส อีเคบอสไปแล้ว บอส เรียบร้อย
stun ครับแต่ช้าไปครับพอช้าไปครับเรียบร้อยทันทีครับผม
เฮ้ยเขาจุกดีอยู่นะเกมเนี้ย
นักลาสครับ โอ้โหแต่รอด3คุณผู้ชม กำลังจะ 4-0 นะฮะเนี่ย สำหรับทีมหลามกินครับ
9,300
โอ้โห เข้มขิงขิง
โอเค
ดูอดีฟีนภาคเลยเหรอเอ้า
เฮ้ยแล้วถ้าผมเลื่อยไปแล้วเขาวางไม้แล้วไม้พังทำไงอะ
สรุปจะดูพี่บอยหรือดูอดีฟีนเนี่ย
ถ้าแบบนั้นอะ
เอาว่ะมาแล้วว่ะ จะดูพี่บอยหรืออดีฟีน เออกระตุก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  ไปเลยครับนะภาพเนี่ย
ไปเลยครับนักพากย์เนฟ
ขอบคุณ100 บิตจากน้องยาหยีนะครับผมขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยเอาใช้ของจริงด้วยว่ะยันแค่ของจริงเกินพี่บอยกูพี่บอยไม่ใช้เลื่อยแล้วเมื่อกี้พี่บอย เฮ้ยเทเคนี่เครื่องบนว่ะส่วนกระแสธารา แตกแล้วครับพี่บอยผีโคนพี่บอยผี โอย <laughs> เฮ้ยจ้ะ
เอามาก่อนหนึ่งคน
เอามาก่อนหนึ่งคนนะดิอะดิอะดิอะดิ สวย ตอนนี้อาจารย์ผู้บอกแกสวยแก มึงเฝ้าเลยไอ้แกมึงเฝ้าเลยเอาคนเดียวพอชนะเอาแชมป์ไอ้แก่มึงเฝ้าเลย ไอ้แก่ไม่เฝ้าวะมึงเฝ้าเลยเนี่ยได้คนหนึ่งชนะแล้ว แกเอาแชมป์ แชมป์อยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยไอ้แก เฮ้ย เฮ้ยทำไม <laughs> เฮ้ยอาจารย์ผมบอกเฮ้ยไอ้แกมันเอาว่ะไอ้แกมันใช้เลื่อยว่ะไอ้แกมันเอาว่ะ เฮ้ยได้อยู่ว่ะบอสพี่ว่าอย่างนี้เราได้แชมป์ว่ะบอส ว่ะ อยู่ข้างบนเหรอ ขึ้นข้างบนอีกแล้วเหรอ ข้างบนเหรอเอาอยู่นี่อยู่ข้างนอกครับ เจ็ดเควนว่ะ วนว่ะไม่ทันนับไม่ถึงโดนตีนั่นไง เฮ้ย ไอ้แก่มันเอาว่ะช็อตนี้ บอสเราแชมป์แล้วเว้ยแหบเราแชมป์แล้วแหบสบายแล้วแชมป์ชัวร์ รอมานานหลายปีไม่ได้แชมป์สักทีกับโนสกอร์ในที่สุดกูก็ได้แชมป์แล้ว
อยู่ตรงนู้นสองคน
ฆ่ามันเลยแกฆ่ามัน ไป
เดี๋ยวนะผมขอดูแป๊บ ผมต้องโซน3เครื่องนี้ครับห้ามใครปั่น
แล้วพี่บอ
อุ๊ยไอ้เหี้ย
ยจะพูดทำไมในเมื่อพี่บอยเลื่อยออกไปเนี่ย
โดนไอ้เต้แซวแน่เลยว่ะช็อตเนี้ย
ฮะพี่บอยจะพูดทำไม
ไปครับ
ฮะ
เริ่ม
พี่บอยจะพูดทำไมเนี่ยว่าพี่บอยจะโซตรงนู้นแล้วพี่บอยมาตรงนี้ ถ้าเกิด จานฟุกได้ยินนะจานฟุกด่าแล้ว
ขึ้นไปไหนวะ
เฮ้ยคิดแค่มียกเลื่อยหรอก เฮ้ยเอาวะเอ้า แล้วจะยกเลื่อยทำไมวะนะพี่บอย
ตำแหน่งนี้ห้ามพังไม้ครับ ถ้าอยู่ตรงนี้นี่ทั้งวันครับ เสียเวลาวะ
ไปแล้ววะ อุ้ยหิวไม่ดีนะเนี่ย โทเทพไฟยังไม่ได้แก่เลย เจอใครไม่รู้ เจอใครอ่ะ น่าจะกันจีมาน่าจะพับเลยครับ ไม่พับหรอ เจ๊เคกวักมือว่ะ กวักมือว่ะ กวักมือว่ะเอาแตกกวักมือแบบนี้แตก เอาอะไรอ่ะจีนี่ โอ้กวักมือแล้ววิ่งออกจากไม้จีนี่เฮโร โคตรอ่อนเลย
โทเทมผมโดนไปแล้วใช่ไหม ผมจำไม่ได้ว่า3เครื่องไหนที่ผมต้องโซนไว้ แต่ไม่รู้ว่า3เครื่องนี้คือเป็นเครื่องที่ดีหรือเปล่านะ หรือว่าผมจะโซนแค่3เครื่องนี้ดีวะ
เสียงมาเลยเหรอเสียงดันเหรอ
แค่3 เครื่องนี้ดีกว่าครับ
เสียงดังมาเลยเหรอเฮ้ยสปิน เฮ้ยเจอใครไม่รู้ เอาไปแล้ว ช่วยว่ะ ไอ้เชี่ยไม่เฝ้าว่ะเอาจริง
ต้องกระทืบเครื่องเลยถ้าแบบนี้
ไอ้เชี่ยโซนเครื่องว่ะเอาว่ะ เมตา2016ว่ะ แต่คนนี้ตายแล้วครับเฮ้ย แล้วพี่บอยไม่เลื่อยโอ้โห killer คอนจริงว่ะนับถือแกจริงๆว่ะ
วางไม้ไม่ได้
คนเน็ตไม่ดูแล
โหคนนู้นอยู่ไกลครับ
อ้าวคุมเครื่องไม่ได้แล้วนี่ไงพี่บอยเขาบอกจะคุม3เครื่องนี้เว้ยแต่ไม่ยอมคุมตอนนี้นักล่าน่าจะแบบว่า
เครื่องนี้เสร็จไปแล้วผมต้องเอาแค่3เครื่องนี้แล้วแหละ
ไอ้เหี้ยเกมเริ่มไม่ดีแล้วว่ะไอ้แก่ <laughs> ชัวร์ ชัวร์เลยลาลาบอกอย่างงี้ชัวร์ไอ้แก่มันยังไม่ได้ฆ่าเลยว่ะกูว่าแย่แล้วว่ะ
แต่ว่าตัวตาดำเขาพยายามจะลากผมไปทางนู้นตลอดเลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คอเด็ดอยู่แถวนี้
โอ้ยปั่นเอ้ยสูตร3เครื่องนี้โดนคุมแน่เลยครับ ชัวร์ โดนคุมนะเนี่ย3เครื่องเนี้ย
คือเครื่องนู้นแม่งมีโอกาสที่เขาจะปั่นได้เยอะสุดนะ
ต้องไม่ให้เจอคอเด็ดแล้วถ้าทีมจีนจะชนะนะ
ไอ้เชี่ยไม้เนี่ยปัญหาเนี่ย
เฮ้ยสปิน เอ้าไม่มีสปิน พี่บอยอู้แกสวยแกสวยแกแขวนเฝ้าเลย แก สวยแก มึงยืนจูบปากแม่งเลยแก มึงยืนจูบปากแม่งเลย มึงฆ่าคนเดียวพอมึงยืนจูบปากแม่งเลย ไอ้แก่มึงไม่เฝ้าวะชัวร์
โอเคผมได้แล้วคนหนึ่งแน่ๆ
สวยแกสวยชนะแล้วมึงไม่ต้องเล่นแล้วแกมึงยืนนิ่งไปเลยชนะแล้ว
แถมน้องชนไม่ได้วางไม้นะถ้าเกิดผมวางไม้ไปนี่อาจจะมีดราม่าอีก
ไม่ทัน อ๋อถ้าค้อนทัน เอ้า สวยแก
พังเครื่องก่อนไหม
จานฟุกไม่ได้ด่าเลยนะพี่เอาเหรอ ไม่เราครบจานฟุกเวอร์ชันแบบ
เขาเล่น safe zone ตรงนี้แน่
เวอร์ชันปกติไง
ตะกี้มีเจ็บอยู่คนนึง
เบาจาน เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยทุกคนน็อกติดมา
สองเครื่อง อยู่ข้างบน
ทุกคน น็อกติดมาว่าไง แล้วทำไม
โอเคผมเห็นแล้ว
น็อกติดไม่ไปแข่งอ่ะ นั้นผมเป็นไงเอาเรื่อง
อุ
อยู่เอาเรื่องอ้ยู่
ยถ้าเกิดโดนนะกูได้คอนเทนต์คนดูกู 3,000 แน่ช็อตเนี้ย
เอาขอเดี๋ยวขอโชว์แมทป่ะอยากเจออ่ะอยาก
คือแบบเลื่อยกลางอากาศ
เจอลูกศิษย์ตัวเอง
โอ้เสียดายว่ะ
เดี๋ยวขอโชว์แมทให้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเอาป่ะ
โอ้เสียดาย
โอเคป่ะโอเคป่ะเอาป่ะ
มาแขวนตรงไหนดีวะ
กำ ให้ผมเนิร์ดเหรอเดี๋ยวขออาลีฟีนโชว์แมทโอ เคป่ะ ได้เอ้ยเอาดิ
ผมจะโดนดราม่าว่าเป็นฆาตกรเฝ้าเครื่อง
เดี๋ยวขอให้
ไม่น่าโดนหรอกมั้ง แต่คือปัญหาคือตรงนี้เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เออสิท ธิ์ประทาอาจารย์สิทธิ์ประทาอาจารย์เออ ถอน แตก
ตัวสุดท้ายแล้วครับ
แล้วพี่บอยจะข้ามหน้าต่างทำไมวะเนี่ย แตกจินนี่แอมโร เฮ้ยยังไม่โดนว่ะ ไม่ stream เหรอ น็อกติดไม่ stream เหรอ โดนหัวจะร้องดังนะไม่มีอ่ะตีให้โดนนะบอกก่อน
โอ้โหมึงก็วิ่งทั้งวันนะไอ้เปรต
ตีให้โดนนะบอกก่อนตีให้โดนนะ
โอ้ยโทษโทษโทษ ลืมไปว่า <laughs> น้องๆกันเอง sorry นึกว่าเล่น public อยู่
เดี๋ยว แข่งเดี๋ยวโชว์แมทด่านนี่ด่าน demo อ่ะ โอเคปะ โชว์แมทด่าน demo <laughs> โชว์ หยอกหยอกหยอกกันเลยอะไรเล่น
มีเสียงร้องขวามือ เดี๋ยวผมจะรอใช้โนวันดีวะ คือถ้าผมคุมสามเครื่องนี้ยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาเราเลื่อยขึ้นบันไดได้ปะ เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูว่าแปลกแปลกๆแล้ว
เคกวักมือว่ะ เฮ้ย เอ้าแย่แล้ว อุ้ยปิงตีพี่บอยปิงตี
เขาเข้าไม้นี้อย่างเดียวเลยอะ แล้วกูจะเล่นยังไงอะ
เอาไอ้ที่คอมแบบสไตล์คนนี้ตายแล้วครับแพ้ละ เอ้า
เอากูเอาการันตีก่อนแล้วกันนะ ขอโทษนะครับน้องพลอย กูเอาการันตีก่อนแล้วกัน ไม่งั้นนี่โดนทีมทับถมแน่ไม่ว่าจะจากทีมตัวเองหรือว่าโบบะ บรูม จินนี่เดซือ
แล้วเขา <laughs> วิ่งกลับมาหาเรื่อย เอาอ่ะลุกเองมาดิ
จีจี
จีจีอะไรพี่บอยเขาลุกเอง
เอาไปแขวนไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีหลุม
แป๊บนึงนะ
อย่างนี้เราปล่อยน้องจินนี่รอดนี่คือต้องไอ้นี่เรามั้งสเนปต้องมากดซับพี่เรามั้ง
มีคน ใช่ใช่ใช่ ฆ่าเลย
เอ้า มีลุกเอง
ฆ่าไปเลย ฆ่าไปเลย
โอ้โหผมก็ไม่ได้ดูครับกำลังแบบปลื้มปิ่มอยู่ว่าแบบเฮ้ยกูก็เก็บสี่เหมือนกันนะจ๊ะ
ฆ่าไปเลย
เฮียละ อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ปิดหลุมด้วย
น้องจินนี่อยู่ไหนมาหาพี่ เล่น อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาว่ะ เอาว่ะจูคิงว่ะ
โอ้เขาวางไม้อะเราจะเล่นยังไงอะ
เอ้าแล้วเดินแบบนี้ เรียบร้อย ทั้งวันตรงนี้บอกเลย ทั้งวันตามไม่ทัน
คือถ้าเกิดว่าเราโดนแบบนี้จริงๆแล้วเราจะเล่นยังไงวะแบบวิ่งเอาบัตรลัดแบบนี้เหรอ
หลุมอยู่ขวา หลุมอยู่ขวา โอ้โหหูฟังอ่อนเกินไม่ได้ยินเสียงหลุม
โอ้โห คือแบบนี้กูก็ไล่ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โดนอ้อมไปลงของเขาได้ยินเสียงหลุมแล้วหรือยังก็ไม่รู้ จีจี
ได้ยินเสียงหัวเราะปะ ได้ยินเสียงหัวเราะปะในห้องอะได้ยินเสียงหัวเราะปะ หัวเราะสะใจเกิน เขาไม่ปิดหลุม
อดใช้โนวันเลย
เขาไม่ปิดหลุมยังจะไปหัวเราะใส่เขาอีก
บอกกูบอกแล้วว่าให้มั่นใจ เป็นด้วยแบบ tactical ล้วน
ดวงมึงดีโคตรโคตรอะกูบอกเลยอะ
เย้นะๆดวงดีก็เฮี้ยแล้วนี่คือเป็นการวางแผน
ไอ้เหี้ยดันมาเครื่องมาตรงกันสามเครื่องดวงมึงดีมากอะ
กูพูดไว้ตั้งแต่ต้นเกมว่ากูต้องโซนเครื่อง
แล้วเรื่อยแบบมั่วๆไปโดนพวกอะ
<laughs> เล่นแบบไหนนะอาจารย์ฟุก
ไอ้เหี้ยมันเล่นมั่วๆอะมันไม่ได้โซนอะไรหรอก
คิดดูนะเว้ย นี่ขนาดกูยังไม่ได้ใช้โนวันเลยนะเว้ยกูยัง
โอ้โห
ผมเห็น
ไอ้เหี้ยนี่
จาน
คือมึงยังขี้โม้อีกเหรอ
ฟุกดู stream จานฟุกดู stream พี่บอยปะ
พูดแบบนี้ยังขี้โม้อีกเหรอ
พี่บอยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคุม3เครื่องนี้ไปพอเขาพูดเสร็จปุ๊บเขาเลื่อยออกไปเลย
โอ้ย เฮ้ยแต่เล่น killer แม่งกดดันจริงว่ะขนาดเล่นขำๆนะเนี่ย
อึ้งเลยอะคิ้วขมวดคิ้วผูกกันปะ
คิดเลยพรุ่งนี้พี่ต้องหาตัวไปซ้อมอ่ะ
พี่ก็เฮี้ยแล้วไม่ใช่กูเล่น
โอ้ยกู
ไม่พรุ่งนี้อ่ะผมเล่นไม่ได้นะ
เล่นไม่ได้นะ
เออคนอื่นเล่นแล้ว
พี่ปุ้ยไงพี่ปุ้ยไง
ไม่เลยไม่เลยนะไม่ใช่กู
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
ไม่เขาบอกว่าใครเล่นก็ได้นอกจาก
นะ
เอ้าไม่ใช่ตอนแรกเอสบอกว่ากูกับนักร้าน
ผม
โอ้
บอก
โน
เอสบอกว่ากูกับนักร้านเลย
ไม่นี่ไงจาฟูก็โชว์ player 2016 ไปดิ
โอ้โห